สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่ดอนน้องเดฟ แฟมิลี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำซุปเห็ดกันนะคะ ก็นี่เป็นเห็ดบดนะคะ ที่เรา หั่นนะคะ หั่นเป็น เส้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่หม้อนะคะ นำขึ้นตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟแล้วก็ ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไป ไฟนะคะ แล้วก็ ก็ใส่หม้อนะคะ ใส่น้ำนะคะ ตั้งไฟไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ ก็ปรุงรสด้วยนะคะ ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย น้ำปลาร้านะคะ เราก็จะต้มไว้นะคะ ประมาณสิบนาทีนะคะ ค่ะก็เห็ดก็จะสุกแล้วนะคะ น้ำก็จะแห้งแล้ว เราก็จะปิดไฟนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่มีน้ำ เราก็จะ รอให้เย็นนะคะ ให้เย็นแล้วเราค่อยมา ใส่เครื่องปรุงนะคะ ในนะคะ
ครับก็ กำลังจะซุปเห็ดนะครับทำซุปเห็ด
ทำซุปเห็ดแต่ว่าตั้งหม้อ จะต้ม น้ำค่ะ
เดี๋ยวจะมาดูแม่ทำซุปเห็ดนะคะ
ก็เห็ดนะคะที่ต้ม สุกแล้วนะคะ ก็จะเอาใส่ครกนะคะแม่ผู้ใหญ่จะตำนะคะ ให้มัน
ให้แบบว่ามัน
มันให้มันยังไงล่ะน้องเดฟ
เฮ ไม่รู้จะพูดยังไง
เห็ดเอามาจากไหนครับน้องเดฟนะคะเป็นคนเอา
ซื้อเอานะคะ
<laughs> น้องเดฟเป็นคนเอามานะคะเห็ด
ครับก็จะตำนะครับตำแล้วก็คนตำแล้วก็คน เหมือนทำส้มตำนั่นแหละ
ก็ตำนะคะ ให้เห็ด มันนิ่มนะคะมันอ่อน เห็ดก็คือน้องเดฟ เมนูเมนูนี้น้องเดฟเป็นคน ไปซื้อมานะคะน้องเดฟว่าน้องเดฟอยากกินซุปเห็ดกระด้างนะคะ
เสนอ
เห็นอยู่บ่เดฟตำ
หึ
เห็นอยู่บ่ตำ น้องเดฟจะตำไหมครับ
เห็น ไม่
ก็ตำก็ตอนนี้เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ ตำก็
หอม
เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะน้องเดฟ
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
แรกนะคะเป็นพริกขั่วนะคะพริกขั่ว เผ็ดไหมน้องเดฟ เนี่ยค่ะ
พอแล้วก็ได้
พอแล้วก็ได้น้องเดฟบอกว่า ใช่ไหมน้องเดฟตามด้วย
แล้วก็ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย
น้ำปลา
นะ
ใช่ไหม
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่
เพราะว่าใส่ลงไปนี้แล้ว
ผงนัว
ผงนัวก็เรียบร้อยแล้วครับ แบบนี้เลยนะคะหอมซอยนะคะ แล้วก็มันจะตำนะคะให้น้องเดฟตำ ตำไหมครับ
ไม่ทำ
ให้น้องเดฟตำนะคะ แล้วก็จะตำเหมือนเดิมนะคะ สูตรแม่ผู้ใหญ่ต้องตำนะคะ ตำให้มัน คลุกเคล้านะคะ ให้เครื่องหอมข้าวคั่ว เข้ากันนะคะได้กลิ่นหอมแล้วใช่ไหม
น้ำเริ่มเดือดแล้ว
หอมแล้วบ่น้องเล็บ หอมแล้วบ่นี่
หอมแล้วหอมแล้ว
ได้กินหรือยัง
ได้กลิ่นแล้ว
ก็จะให้น้องเล็บชิมนะคะต่อไป ก็ประมาณนี้นะคะ
มาชิม
จะให้เดี๋ยว ให้น้องเล็บชิมนะคะ สิเลย จะให้น้องเล็บชิมนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เป็นไงบ้างเผ็ดไหม รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อย อร่อย
อร่อยนะคะเมนูนี้น้องเล็บเป็นคน เลือกเองนะคะสำหรับเย็นวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะตักใส่ถ้วยใส่จานนะคะ
ก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ
นี่น้องเล็บ ทัพพีก็ไม่ได้ใช้นะคะ แซ่บเพิ่มกว่าเดิม จะเป็นแบบนี้นะคะของซุปเห็ด กระด้างนะคะเป็นเห็ดบดนะคะ หอมได้น้องเล็บ หอมกลิ่นข้าวคั่วมากเลยนะคะ
ใช่
เรียบร้อยนะคะ นี่คือเมนูซุปเห็ดกระด้างนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอคงไว้แค่นี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเด็กด้วยนะคะค่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย